สวัสดีค่ะหนึ่งสิ่งสำคัญเรื่องตารางธาตุที่ต้องรู้ น้องๆหนูๆหลายๆคนที่เรียนเคมีเรื่องธาตุและสมบัติของธาตุไม่ว่าจะเป็นน้องที่อยู่ม.ต้นที่เรียนวิชาเคมี หรือที่อยู่ม.ปลายแผนวิทย์คณิตนะคะ ที่เรียนวิชาเคมีทุกคนต้องเรียนเรื่องตารางธาตุรู้ไหมคะว่าหนึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องรู้ในเรื่องตารางธาตุก่อนจะไปเรียนเรื่องอื่นคืออะไร โดยเฉพาะน้องๆที่อยู่ม.4 ที่กำลังจะสอบกลางภาคนะคะ เรื่องนี้หนูต้องออกสอบกลางภาคแน่นอน ในตารางธาตุเนี่ยนอกจากสิ่งสำคัญที่หนูจะต้องรู้คือหมู่กับคาบต่อไปหนูต้องเรียนสมบัติของธาตุ สมบัติของธาตุคือสิ่งที่หนูจะต้องรู้ก็คือมีอะไรบ้าง แต่อันนี้คือหัวใจเลยวันนี้ครูจะมาให้หนึ่งสิ่งก่อนที่ต้องรู้เพื่อที่จะโยงไปเพื่อที่จะไปเรียนตัวอื่นต่อนะคะ ใครตอบได้บ้างว่าหนึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องรู้ในเรื่องตารางธาตุคืออะไร ใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงครูชัดไม่ชัดตอบด้วย เมื่อกี้ไปไลฟ์ในเพจครูนิดช็อตคัทออนไลน์ครูออนไลน์มืออาชีพมา เพราะว่าช่วงนี้ครูเราทำออนไลน์นะคะ ติดปัญหาใครยังไม่ได้ติดตามเพจนู้นไปติดตามด้วยนะคะ โอเค ในเรื่องตารางธาตุหนึ่งเลยนะ เวลาเราพูดถึงกัน น้องๆจะต้องบอกเรื่องหมู่เนาะว่าถ้าครูพูดแล้ว เอ๊ะเราจะต้องรู้ว่าธาตุอยู่หมู่ไหน แต่มันมีอีกหนึ่งสิ่งที่หนูจะต้องรู้ ใครตอบครูได้ว่าเรื่องอะไร ก่อนที่จะไปเรียนเรื่องอื่นๆเลยนะคะ
ชัดไม่ชัดตอบด้วย
ก่อนที่จะแล้วโดยเฉพาะน้องม.4 ที่จะสอบกลางภาคเรื่องนี้เข้ามาพูดคุยกัน ครูมีเวลาครึ่งชั่วโมง วันนี้พอดีช่วงเวลานี้เด็กขอปรับเปลี่ยนเวลาครูก็เลยออกมาไลฟ์ได้นะคะ โอเค มาดูเรื่องนี้เลยค่ะ เรื่องสำคัญครูเฉลยเลยแล้วกัน เรื่องขนาดอะตอม เรื่องขนาดอะตอม ทำไมครูถึงบอกว่าเรื่องขนาดอะตอมสำคัญมากๆในการเรียนตารางธาตุ เพราะอะไร คือเวลาที่หนูเรียนในเรื่องธาตุตารางธาตุ หนูจะต้องบอกเลยนะคะ คือ 1 ขนาดอะตอม 2 ต้องบอกอะไรบ้างคะลูก IE EN EA ใช่ไหม แนวโน้มสมบัติตามตารางธาตุ แล้วก็บอกความเป็นโลหะ ไม่เป็นโลหะ ความเป็นอะโลหะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปบอกสมบัติต่างๆพวกนั้นได้ หนูต้องรู้ขนาดอะตอมก่อน เพราะสมบัติต่างๆเนี่ย มันจะสัมพันธ์กับขนาดอะตอมนะคะ จะสัมพันธ์กับขนาดอะตอม ใครที่มีเพื่อนมีน้องมีหนูอยู่ม.4 หรือเด็กที่กำลังเรียนเรื่องตารางธาตุนะ ม.ต้นก็ใช้ได้นะคะ ตามกันเข้ามาสิคะลูกว่าวันนี้ครูจะบอก ทำไมครูถึงบอกว่าเรื่องตารางธาตุสำคัญ เรื่องขนาดอะตอมสำคัญ เดี๋ยวครูเปลี่ยนจะให้เห็นชัดๆก่อน ทำไมครูถึงบอกว่าเรื่องตารางธาตุสำคัญ เพราะว่าตัวตารางธาตุเนี่ยเราจะต้องโยงไปหาเวลาเรียนเรื่องนี้นะ ม.4 น่าจะกำลังเรียนเรื่องนี้ก็ถ้าใครเรียนเรื่องตารางธาตุสิ่งสำคัญที่จะต้องจับประเด็นให้ได้นะคะเดี๋ยวครูจะเขียนให้ว่า เราต้องรู้อะไรเราต้องรู้อะไรในเรื่องตารางธาตุเดี๋ยวครูเขียนให้ดูเวลาเราเรียนเรื่องตารางธาตุนะลูกถ้าเรียนเรื่องตารางธาตุสิ่งที่ต้องรู้นะคะและเอาไปใช้สอบเวลาครูเขาสอนจะได้จับประเด็นได้ว่าเอ๊ะหนูเรียนเรื่องนี้แล้วหนูต้องอะไรหนึ่งเลยหัวใจครู <laughs> หัวใจของเรื่องนี้ที่จะต้องรู้คือขนาดอะตอม ขนาดอะตอม หรือขนาดของธาตุขนาดอะตอมหรือขนาดของธาตุนั่นแหละนะคะขนาดนะเรื่องขนาดนะคะหรือขนาดธาตุขนาดธาตุทำไมถึงต้องรู้เพราะว่าอันเนี้ยมันจะโยงไปหาอะไรถ้าหนูรู้ขนาดเสร็จปุ๊บหนูรู้ไหมสิ่งที่ออกสอบทุกสนามสอบและออกสอบตลอดไม่มีที่ไหนไม่สอบคือเรื่องอะไร IE EN แล้วก็ EA พอดีวันนี้ครูมีเวลาจำกัดครูจะพูดถึงสิ่งเดียวเท่านั้นใครมาฟังไลฟ์นี้จับประเด็นเรื่องนี้ให้ได้นะว่าขนาดอะตอมดูยังไงขนาดอะตอมของธาตุในตารางธาตุเราดูอย่างไรถ้าหนูได้เรื่องขนาดอะตอมของธาตุในตารางธาตุหนูรู้ไหมคะ IE EN EA ก็จะไม่ใช่เรื่องยากของหนูอีกต่อไปนะแล้ววันหลังเดี๋ยวครูจะมาสอน I IE EN EA อ่ะวันนี้ใครมีเพื่อนอยู่ม.4 นะคะฝากตามเข้ามาหน่อยนะใครฝากตามเข้ามาหน่อยเพราะว่าเขาจะต้องใช้สอบนะคะเขาจะต้องใช้สอบเดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์ฝากตามเข้ามาหน่อยพอดีคิดจะไลค์ก็ไลค์เลยค่ะครูไม่ลีลานะคะ หนึ่งเลยนะคะหนูจะต้องจับประเด็นให้ได้ว่า ขนาดอะตอมเนี่ยทิศทางไปทางไหนถ้าดูตามตารางธาตุถ้าดูตามตารางธาตุนะแล้วถ้าได้ขนาดอะตอมเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อยังไงขนาดถ้าหนูบอกขนาดอะตอมได้ IE EN EA สิ่งที่ออกสอบเนี่ยยังไงหนูก็ทำได้เพราะเขาจะสัมพันธ์กันเสมอเขาจะสัมพันธ์กันเสมอนะคะสำหรับม.4 ที่สอบกลางภาคเรื่องนี้น่าจะต้องสอบนะน่าจะต้องสอบเพราะว่าอยู่ในบทที่2ของหนูนะคะอยู่ในบทที่2นะโอเคอ่ะทีนี้มาดูต่อเวลาข้อสอบถามหาเขามักจะถามเลยว่า IE EN EA เป็นแบบไหนแต่จะไปเรื่องนั้นได้นี่เลยต้องเข้าใจอันนี้ก่อนเข้าใจอันนี้ก่อนตามตารางธาตุเวลาดูขนาดอะตอมเวลาดูขนาดอะตอมหนูรู้ไหมคะเขาดูอย่างไรเทคนิคในการดูหนึ่งเลยอ่ะต้องรู้หมู่ใช่ไหมต้องดูหมู่ก่อนมันก็จะมีตามหมู่กับตามอะไรคะลูกตามคาบแต่สิ่งสำคัญของเรื่องนี้ที่หนูจะต้องบอกให้ได้ครูถาม ใครใหญ่กว่าใคร อะตอมของโซเดียมกับแมกนีเซียมใครใหญ่เนี่ยคือหัวใจสำคัญเลยถ้าตอบได้เรื่องนี้ไม่ยากและไม่เสียคะแนน ทุกสถาบันทุกที่กลางภาคออกแน่นอนครูบอกให้นะคะทีนี้อย่างสมมุติว่าครูถามลิเธียมกับเบริเลียมใครใหญ่กว่า ทีเนี้ยเวลาเรามองลูกเรามองแบบ common sense ไม่ต้องไปท่องไม่ต้องไปอะไร ฝั่งเนี้ยของตารางธาตุเนาะถ้าครูให้ตรงเนี้ยคือหมู่1ใช่ไหมคะหมู่1ของเราคือโลอะไรคะลูกคือโลหะ เวลาที่หนูใช้สายตามองอะลูกโลหะเรามองด้วยตาเปล่าเห็นแต่ฝั่งหมู่7เนี่ยหมู่7เนี่ยมันคืออะโลอะไรคะมันคืออะโลหะ มันคืออะโลหะอะโลหะมันจะมีขนาดเล็กมากๆหนูมองเห็นไหมหนูใช้สายตามองแก๊สออกซิเจนด้วยตาเปล่าเห็นไหม ใครมองเห็นบอกเห็นใครมองไม่เห็นบอกไม่เห็นโอ้โหหัวใจมารัวๆใครถูกใจหัวใจมารัวๆนะคะทีเนี้ยเดี๋ยวนิดนึงก่อนเข้าไปสอนตอนเนี้ยน้องๆหนูๆที่เรียนเคมีจะสอบกลางภาควันไหนเม้นบอกเลยแล้วอยากให้ครูออกมาติวเรื่องอะไรอาทิตย์หน้าครูพอมีเวลาครูจะออกมาติวให้ อยู่ม.ไหนจะสอบเรื่องอะไรสอบวันไหนเม้นบอกใต้ไลน์นี้เลยค่ะเดี๋ยวครูออกมาติวให้เดี๋ยวเอาตัวอย่างออกมาด้วยนะคะโอเคอ่ะหนึ่งเลยนะหนึ่งสิ่งที่ต้องรู้แบบ common sense มากเลยไม่ต้องไปท่องจำคือโลหะกับอโลหะใครใหญ่กว่ากันหมู่1กับหมู่7ใครใหญ่ โลหะเรามองด้วยตาเปล่าเห็นใครยังมองไม่เห็นภาพครูเอามาให้ดูโลหะเนี่ยสมมุติครูให้ลิเธียมเห็นไหมลิเธียมหนูมองด้วยตาเปล่าก็เห็นใช่ไหมคะแต่ถ้าไปเป็นแก๊สออกซิเจนบ้างล่ะฟืบมาแก๊สพวกนี้หนูมองด้วยตาเปล่าเห็นไหมครูถามเนี่ยแก๊สออกซิเจนแก๊สไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศเนี่ยหนูจะมองด้วยตาเปล่าเห็นไหมคะมองไม่เห็นในเมื่อมองไม่เห็นเนี่ยฝั่งหมู่6หมู่7หมู่8มันก็ต้องมีขนาดเป็นยังไงมีขนาดเล็กจ้า โอเคไหมมันก็จะมีขนาด เล็กนะคะเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงขนาดอะตอมให้รู้เลยฝั่งโลหะหมู่1หมู่2หมู่3ต้องขนาดใหญ่แล้วฝั่งหมู่4หมู่5หมู่6หมู่7ที่เป็นอโลหะจะมีขนาดเล็กนะคะจะมีขนาดเล็กหนึ่งเลยนะเวลาดูขนาดอะตอมให้ดูหมู่ก่อนนะก็คือเขาจะเรียงจากครูเขียนให้ดูจะเรียงจากฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ก็จะมีขนาดอะไรคะขนาดใหญ่ ไปฝั่งนี้ก็มีขนาดเล็กเนี่ยหนูจับประเด็นตรงนี้ให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นโลหะขนาดใหญ่และขนาดเล็กและอีกหัวใจหนึ่งหัวใจสำคัญเลยหัวใจครูเบี้ยวเบี้ยวบิดบิดนะคะลูก <laughs> หัวใจให้ดูคาบก่อนดูหมู่ อันนี้สำคัญเวลาเลือกให้ดูคาบก่อนดูอะไรคะลูกก่อนดูหมู่เสมอเพราะอะไรวันนี้ครูจะพูดถึงแค่ขนาดอะตอมยังไม่พูดถึงขนาดไอออนนะเดี๋ยววันหลังออกมาไลฟ์ให้ติดตามเพจนี้ไว้ถ้าไม่อยากพลาดทุกไลฟ์ก็คือกดติดตามนะเวลาครูออกมาไลฟ์ก็จะได้เห็นเพราะครูไม่ค่อยได้บอกล่วงหน้านะคะครูเอาตามสะดวกครู <laughs> ถ้านักเรียนมาดูทีหลังย้อนหลังหรือแชร์ให้เพื่อนดูได้ใครมีเพื่อนอยู่ม.4 หรือมีกิ๊กมีแฟนกำลังจะสอบเรื่องนี้ แชร์ให้เขาดูเลยลูกให้เขาไปสอบและทำคะแนนเรื่องนี้ให้ได้โอเคเปล่าอ้าวให้ดูคาบก่อนดูหมู่ทำไมคาบถึงใหญ่กว่าหมู่ทำไมถึงก็คาบมากวงมันเยอะใช่ไหมอันนี้คือบอกคาบใช่ไหมไอ้วงเนี่ยแต่ถ้าคาบน้อยวงมันก็น้อยมันก็มีขนาดเล็กนะคะและพอดูคาบก่อนดูหมู่เสร็จอย่างคาบ3ก็ใหญ่กว่าคาบ2อย่างเงี้ยแล้วเวลาดูหมู่จำง่ายๆไม่ต้องจำก็ได้ให้รู้ด้วย common sense เราเลยโลหะใหญ่กว่าอโลอะไรคะอโลหะครูแล้วหนูจำตารางธาตุไม่ได้หนูจะทำยังไงปัญหาโลกแตก <laughs> ปัญหาโลกแตกของเด็กเรียนเคมีจำตารางธาตุไม่ได้ก็ ค่อยๆไล่ไปทีละนิดครูชอบบอกเด็กที่มาเรียนเคมีกับครูบอกว่าให้แปะติดไว้ที่ฝาอะไรฝาห้องน้ำเวลาเข้าห้องน้ำจะได้จำได้อย่างเงี้ย เวลาหมู่หนึ่งอะไรล่ะลูกลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียมก็ค่อยๆไล่ไปหมู่1ถึงหมู่8ทีนี้ครูยกตัวอย่างเลย ครูถามหน่อยใครได้ตอบหน่อยสิโพแทสเซียมกับแคลเซียมใครใหญ่ ถ้าโพแทสเซียมกับแคลเซียมเฮ้ยมันอยู่คาบเดียวกันนี่หว่าหนึ่งเลยนะคิดก่อนมันอยู่คาบเดียวกันไหม โพแทสเซียมกับแคลเซียมมันอยู่คาบเดียวกันนี่หว่าเฮ้ยมันอยู่คาบเดียวกันไปดูหมู่สิไปดูหมู่สิหมู่1กับหมู่2ใครใหญ่ หมู่1กับหมู่2ใครใหญ่ โพแทสเซียมอยู่หมู่1ครูบอกแล้วฝั่งหมู่1เนี่ยมันคือโลหะเยอะมันใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นโพแทสเซียมกับแคลเซียมใครใหญ่ ใครใหญ่เอ่ยโพแทสเซียมใหญ่กว่าแคลเซียมอยู่แล้วเพราะโพแทสเซียมอยู่หมู่1แคลเซียมอยู่หมู่อะไรหมู่2ถ้าคาบเดียวกันเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับหนูแต่ถ้าคนละคาบล่ะเดี๋ยวครูไฮไลท์ตัวต่อไปถ้าครูถามนะลูก สตอนถ้าเกิดว่าเป็นคนละคาบอย่างนี้นะSB กับ SE SB กับ SE ใครใหญ่ SB อยู่มีคาบเยอะกว่า SE SB ก็ใหญ่กว่า S อะไรอยู่แล้วคะ SE นะเพราะฉะนั้นทุกครั้งเลยของการดูขนาดอะตอมให้ดูคาบก่อนดูอะไรคะลูกให้ดูคาบก่อนดูหมู่เสมอนะแล้วก็โลหะจะใหญ่กว่าอะโลอะไรคะอะโลหะและทีนี้เวลาเราเปรียบเทียบอีกสักตัวถ้าแนวตั้งหมู่เดียวกันบ้างล่ะถ้าครูถามแมกนีเซียมกับแคลเซียมใครใหญ่ ถ้าหมู่เดียวกันจำไว้เลยนะถ้าหมู่เดียวกันข้างบนจะเล็กข้างล่างจะใหญ่และตัวที่ใหญ่ที่สุดในตารางธาตุคือเจ้านี่ลูกซีเซียมใหญ่ที่สุดให้อิเล็กตรอนดีสุดเพราะเขาเป็นโลหะอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องรู้โลหะให้อิเล็กตรอนโลหะก็เลยเป็นบวกอโลหะรับอิเล็กตรอนอโลหะก็เลยเป็นลบโอเคเปล่าโอเคไหมใครโอเคใครเข้าใจตอบด้วยนะคะก็ เวลาเราเรียงนะ ถ้าข้างบนข้างล่างแมกนีเซียมกับแคลเซียม แคลเซียมก็ใหญ่กว่าแมกนีเซียมอยู่แล้ว เพราะแคลเซียมคาบ ทีนี้สิ่งที่ชอบออกสอบคือตรงนี้ ใครเข้ามาดูไลฟ์นี้ขอให้ทำข้อสอบข้อนี้ได้ โดยเฉพาะเด็กม.4 โดยเฉพาะเด็กม.4 นะจ๊ะ อ่ะ ครูถามหน่อย เขาให้มาแบบนี้ เปรียบเทียบขนาดอะตอม A B C D E เขาให้เลขอะไรมาลูก เขาให้เลขอะตอมมา ฟืบ นี่ เขาให้เลขอะตอมมา ครูบอกให้ดูคาบกับดูหมู่ แต่อันนี้ไม่มีคาบไม่มีหมู่ หนูจะทำอย่างไร หนูจะทำอย่างไร ถ้าเขาให้เลขอะตอมมา สิ่งสำคัญเลยต้องจัดเรียงอิเล็กตรอนเพื่อบอกหมู่บอกคาบให้ได้ ถ้าไม่รู้หมู่รู้คาบ ไม่มีทางที่จะทำข้อสอบข้อนี้ได้ นะ เอาใหม่นะ หนึ่งสิ่งเลยที่ต้องรู้ในเรื่องตารางธาตุคือต้องบอกขนาดอะตอมให้ได้ เพราะขนาดอะตอมมันจะโยงไปหา IE EN EA ปัญหาโลกแตกของนักเรียนที่เรียนเคมีที่ต้องระบุและทำข้อสอบไว้ได้ เราเรียนเนี่ย เราเข้ามาเรียนเนี่ย เฮ้ย เพื่อที่จะไปต่อในอนาคตที่เราหวัง ใช่ไหม หนูอยากเป็นพยาบาล หนูอยากเป็นคุณหมอ หนูอยากเป็นคุณครู หนูอยากติดวิศวะ หนูอยากเข้ามหาลัยนั้น หนูอยากสอบติดวมว อยากสอบติดพสวท เก็บทุกเม็ดนะคะ เรื่องเคมีไม่เข้าใจตรงไหนถามได้ เดี๋ยวมาตอบ โอเค ถ้าเราเห็นเลขอะตอมอย่างนี้ฟึบ เรียงไงอะหมู่กับคาบ ใครตอบครูได้เรียงยังไงจ้า เรียงยังไง ถ้าเราเห็นแบบนี้นะลูก เลขอะตอมสิ่งแรกที่เราต้องรู้คือหาหมู่กับคาบให้ได้ บอกหมู่กับคาบให้ได้ บอกหมู่นะ บอกหมู่แล้วก็คาบ แล้วทำยังไงล่ะลูก A6 หนูก็มาจัดเลยค่ะ A6 ของเราจัดง่ายมากเลย ตามหลัก2อะไรคะลูก ถ้า A6 เวลาจัดเรียงอิเล็กตรอนนะ อันแรกต้องเป็นอะไร 2 6 ก็คืออะไรเอ่ย 4 นี่ครูบอกหน่อยสำหรับใครที่ไม่เข้าใจ ตัวสุดท้ายเราจะเรียกว่า valence อิเล็กตรอนก็คืออิเล็กตรอนวงอะไรลูก วงนอกสุด เพราะฉะนั้นตัวนี้คือหมู่ 4 คาบอะไรคะ คาบ 2 ใครไม่รู้ว่าคาบดูอย่างไร เห็นไหมมี2ตัว มี2ตัว อ่ะ ถ้ามี2ตัวเสร็จปุ๊บก็แสดงว่าอยู่คาบอะไรคะลูก คาบ2 จำนวนตัวจำนวนชั้นเนี่ยเป็นตัวบอกคาบนะคะ พอ A เสร็จปุ๊บไปดูต่อค่ะ B 8 8 ของเราก็คือ2กับอะไรนั่นเอง 2 กับ 6 2 กับ 6 อันนี้ก็คือหมู่ 6 คาบอะไรคะ คาบ 2 นะ ไปดูต่อ C 11 2 8 1 หมู่ 1 คาบ 3 อย่าลืมนะลูก ทุกครั้งที่เรารู้ เราคือโจทย์อ่ะส่วนใหญ่เขาไม่บอกหมู่บอกคาบโดยตรงหรอกค่ะเขาจะให้เลขอะตอมน้องๆหนูๆมาพอให้เลขอะตอมมาเสร็จปุ๊บต้องจัดเรียงอิเล็กตรอนก่อนถ้าไม่รู้หมู่รู้คาบไปต่อไม่ได้นะในเคมีอ่ะ จริงๆแล้วใครที่ยังไม่ได้ตารางธาตุก็ พยายามดูบ่อยๆก็ได้อะถ้าขี้เกียจท่องครูก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ขี้เกียจท่องจำอะไรไม่ค่อยได้สมองเหมือนปลาทอง <laughs> ก็ดูบ่อยๆสัมผัสบ่อยๆทำบ่อยๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆซึมซับเข้าหัวเราเองโอเคป่ะอ่ะทีนี้มาดูต่อนะ C11 ไปต่อ D16 D16 ก็คือ2 8แล้วก็อะไรคะลูก6ก็คือหมู่อะไรหมู่6คาบ3จัดก่อนนะจัดก่อน E20 เหรอลูก E20 เอ้าไม่ใช่น้ำมันเชื้อเพลิง <laughs> E20 E20 คือ2อะไรคะ E20 2อะไรเอ่ย2อะไรเอ่ย2 8แล้วก็อะไรคะ2 8อะไรเอ่ย2 8 8แล้วก็อะไร2E20 คือ2882นะคะโอเคไหมทีนี้ พอเรารู้คาบแล้วพอเรารู้คาบเสร็จปุ๊บไปไงต่อไปไงต่ออะใครตอบได้ไปไงต่อ พอรู้คาบเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราจะต้องไปต่อคือจัดเรียงขนาดนะคะอันนี้คือยังไงก็ออกข้อสอบจัดยังไงจัดเรียงขนาดเรามาดูก่อนเขาถามครูให้เรียงจากใหญ่ไปหาเล็กเปรียบเทียบนะครูจะเปรียบเทียบจากใหญ่ ใหญ่ไปเล็กใหญ่ไปเล็กอันดับแรกที่จะรู้คือให้บอกคาบก่อนใครคาบมากสุดใครเรียงได้เนี่ยส่งรางวัลไปให้ถึงบ้านเลยใครเรียงได้ คาบเยอะสุดของเราก็คืออะไรคะลูก E นี่ไง E อยู่คาบอะไรอันนี้อยู่หมู่อะไรคะหมู่2คาบ4เพราะฉะนั้น E ใหญ่สุด E ใหญ่สุดนะ เพราะคาบมากสุด E เสร็จแล้วไปต่อนะคะเดี๋ยวครูใช้อีกสีหนึ่งดีกว่าจะได้ดูแตกต่างนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นคาบเยอะสุดก็คือ E E เสร็จลองลงมามาดูคาบ3มี2ตัวมี C กับมี D ครูถามหน่อย C กับ D ใครใหญ่ C กับ D ใครใหญ่ C อยู่หมู่1 D อยู่หมู่6หมู่1ใหญ่กว่าหมู่6อย่าลืมหมู่1คือโลหะโลหะใหญ่กว่าอโลหะให้ดูคาบก่อนนะอันดับแรกเพราะฉะนั้น E ใหญ่สุดต่อไปก็คือ C แล้วก็ D นะมาดูอีกมี2ตัวเห็น2ตัวนี้ไหมเอ่ยทุกคนเห็น B กับ A ไหมคะ B กับ A มี2คาบเท่ากันส่วน B หมู่6 A หมู่4 C กับ6ใครใหญ่ครูบอกแล้วว่ายิ่งหมู่เยอะยิ่งมีขนาดเล็กมันเรียงจากใหญ่ไปหาเล็กนะคะโลหะมีขนาดใหญ่อโลหะมีขนาดเล็กนึกถึงเหล็กก็ได้อะโลหะเหล็กเรามองด้วยตาเปล่าเห็นแก๊สออกซิเจนแก๊สไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศเรามองเห็นไหมมองไม่เห็นมันมีขนาดเล็กเพราะฉะนั้น B กับ A ใครใหญ่ ก็ต้อง A แล้วค่อยอะไรลูก A ก่อนแล้วค่อยอะไรเอ่ย A แล้วค่อย A แล้วค่อย B นะคะมี C มี D แล้วก็มีอะไรคะ A แล้วก็ B นี่เห็นไหมคะ มองเห็นไหมเนี่ย ครูเขียนซะ ตกขอบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หนึ่งสิ่งที่ครูจะให้ในการเรียนตารางธาตุ หนูต้องบอกขนาดอะตอมของธาตุให้ได้ ถ้าหนูบอกขนาดอะตอมไม่ได้ หนูจะโยงไปหา IE EN EA ไม่ได้ แล้วการดูขนาดอะตอมให้ดูคาบก่อนดูหมู่ sense common sense ง่ายๆ โลหะใหญ่กว่าอโลหะ หมู่1ก็ใหญ่กว่าหมู่อะไรคะลูก ใหญ่กว่าหมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 7 แค่นี้เอง ง่ายไหม ง่ายไหม อยากเรียนเคมีเข้าใจง่ายๆ มีครูดูแลตลอด สามารถพูดคุยสอบถาม ติดปัญหาตรงไหนเอาให้ get น่ะ เรียนทั้งทีต้องเรียนให้ get เรียนทั้งทีต้องเก็บทุกรายละเอียด แล้วก็เด็กทุกคนที่มาเรียนเคมีกับครู ก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน คือจากหนูไม่ได้เคมีเลย จากหนูไม่เข้าใจเลย ก็มาเข้าใจเคมีกับครูนี่แหละนะคะ ครูเชื่อว่าครูสามารถทำให้หนูปลดล็อกคลายล็อกเรื่องเคมีได้ไปตลอดและสอบติดคณะที่ใช่มหาลัยที่ชอบนะคะ วันนี้ก็ติดปัญหาในการเรียนเคมีตรงไหนหรือจะสอบเคมีเรื่องอะไรกลางภาค สามารถ inbox แล้วก็บอกใต้ โพสต์นี้ก็ได้ใครมาดูย้อนหลังนะคะ ครูจะออกมาติวให้ บอกด้วยนะว่าสอบวันไหน จะได้แล้วสอบเรื่องอะไร เดี๋ยวออกมาติวให้ เราจะปลดล็อกเคมีไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนไปสู่คณะที่ใช่มหาลัยที่ชอบมีเป้าหมายและทำตามเป้าหมายของเราในทุกๆวันมีความสุขให้กับตัวเองทุกๆวัน วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย